สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทุกทุกคนเด้อมื้อนี้ อยู่ในสวนคือเก่า
สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
เฮ็ดหยังวะนี่
มาออกกำลังกายยามมื้อแลง
ออกกำลังกายยามมื้อแลงบ่
แม่น
โอ้ ทั้งเฒ่าทั้งทุกข์ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า <laughs> บ่ คนเฮ็ดงานแบบนี้น่ะเพิ่นเอิ้นว่าคนทุกข์บ่
<laughs> แม่น ถ้าเฮ็ดงานเฮ็ด ถ้าคนบ่ทุกข์ต้อง
ต้องนั่งอยู่ในห้องออฟฟิศเนาะ
นั่งอยู่ในห้องออฟฟิศ
เออต้องเป็นจั่งซี้เดะเนาะ
หรือว่า ตีนชี้มือใช้เขาสิบ่เฮ็ดงานดอก
<laughs> อืม
มันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมไผเนาะ
แม่นแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมผู้ใดแล้วก็แล้วแต่ความคิดแต่ละคนเนาะ ความคิดแต่ละคนมองแต่ละมุมมองก็บ่คือกัน
แม่น
อา เราก็เว้าบ่ได้เนาะเปรียบเทียบบ่ได้ดอก
บอกบ่ได้คนเราวาสนามันบ่ได้คือกัน
อืม แม่นวาสนาบ่ได้คือกันคือว่า
แล้วแต่วาสนาชีวิตเกิดมาไม่แน่นอน
อา มีคอมเมนต์เมื่อคืนเนี่ยโอ๊ย อั่น เลี้ยงก็เลี้ยงมินตาบ่ไหวแล้วมินตาก็ยังสิเอาอยู่ว่าซั้นเดะ
เดี๋ยวตนมินตาเด้เนาะ มินตาได้มาเอาผัวเฒ่า
<laughs> แต่ว่าผู้ผู้คอมเมนต์หั้นเพิ่นก็เขียนหนังสืออ่าใส่สะกดก็บ่ถูกเนาะแต่ว่าเราก็
ก็ ก็ดีอยู่นะครับก็
ขี้เดาเอาขี้เดาเอามันก็ได้อยู่เนาะ
ก็ มันเป็นเรื่องของความพอใจของการ การใช้ชีวิตเนาะ
แม่น
โอ้หม้องนี้
แก่นบ่
บ่บ่บ่
อย่าไปอันนั้น
หม้องนี้นุ่มนี่นี่
เลิก ทางนั้นหลายถูกท่อหลายเดี๋ยวมันอันนั้น
อืมให้มันถูกโลด มันขึ้นแทรกๆขึ้นมา
มันสิแตก
เพราะว่าอันนี้มันก็จะ
อืม
ขึ้นไปเทิงพุ่นแล้ว
ให้มันขึ้นทางพู้นแล้วบ่
อื้อหือ
นี่ แต่ละมื้อแต่ละวันก็อยู่สวนผักของเราเหมือนเดิม เราเฮ็ดแล้วภูมิใจในสิ่งที่เราเฮ็ด มีความสุข
ขุดเลิกๆ
อืม มีความสุข แม่นผู้ใดผู้ทักมาเนาะ อั่นบักบวบก็เริ่มงามแล้วเดะ บักบวบอะ นี่บักบวบ งาม สวย เริ่มเป็นยอดแล้ว นี่ ผลงานของเราวันนี้เราจะมาปลูก
ปลูกหมักเอ่อ
ข้าวโพด
ข้าวโพดเหลือจักใน
เหลือสองถุง
เหลือสองถุงบ่
แม่น
ถุงหนึ่งมันได้จักขุม
บ่จักบ่ได้นับ เอ่อน่าจะ หกเจ็ดขุมมั้ง
อ๋อ ก็สิปลูกไปเรื่อยๆ
แม่น
อันนี้เป็น ที่เราไปซื้อมามื้อเช้า
แม่น
เจ้าปลูกอ่า เบิดไปแล้ว
สี่
เบิดไปแล้วถุงหนึ่ง
แม่น
ได้จักขุม
ประมาณเจ็ด
เจ็ดขุมบ่
แม่นใส่สี่
เราใส่สี่เม็ดเนาะ
แม่น
โอเค นี่
มีบักแตงพร้อมพี่น้องนี่ ได้มากินบักแตงแก่แล้วหน่อยนี่ก้นเหลืองแล้ว นี่ก็พอได้กินอยู่เนาะ พอได้แยงพอได้กินระวังอันถืกอันท่อนี่เด้อ ระวังเด้อไปถืกท่อแล้วอันถืกหัวเจ้าเด้
ดาดเจ้าของติ อื้อหือ หักไหม
ข้อยละเสียวเด้ เนาะ ย้านแต่เจ้าไปเกาะท่อแล้วไปถืกหัวเจ้าหั้นแหละ เราเอาอันนี้ขุดขุดแล้วนะเราจั่งมาปลูก
ไวเตอร์ขุดให้มันลงครับ
อ่าแม่น
เพราะว่าดินมันแกน
แม่นดินมันแก่น เบิ่งบักถั่วก็งามงามงามเลยบักถั่วก็ได้เนาะ
มันอยู่ที่
งาม เออ
เราใส่ใจมัน
แม่น
เขาก็ ดีใจได้ว่าบ่แม่นว่า ปลูกไว้แล้วก็ปล่อยถิ้ม
แม่น แล้วก็คนที่เฮ็ดหั้นมันก็ภูมิใจ <laughs> ภูมิใจ กับสิ่งที่เราเฮ็ดมีความสุขอีก ถ้าเรามีดินมีที่กว้างๆแฮ่งคัก นี่อันนี้เราขนาดเราปลูกใส่ท่อหนึ่งเด้นี่น่ะ
มีส่ำนี้ก็เอาละ
แม่นอันนี้ก็
พอใจในในสิ่งที่เรามี
ขึ้นยอดยาวแล้วเริ่มขึ้นฮาวขึ้นรังแล้ว บักกล้วยนี่คือส่ำเก่าแท้น้อบักกล้วยนี่
มีแต่มันสิตายแล้วมันแก่แล้ว
<laughs> คงสิบ่บ่ได้กินดอกนี่นี่ น้อยๆจ่อยๆหนึ่ง อืม ขุดมาอีกบัดนี้
เอา
อันนี้ผักเน่า
เดี๋ยวจะเอา ทางนั้นบ่
เอาทางนี้มาเป็นแถวนี้ก่อน
เอาแถวแล้วบ่
แม่น อีกมาสองหลุม เป็นแถวอยู่นี่เลย ให้มันเป็นกลุ่ม
พอเดี๋ยวเราเอาน้ำมาหดมันก็จะได้หดมันไปพร้อม
แม่นมันต้องบ่บ่ต้องได้ไปรดหั้นรดนี่อยู่ดึงสายยางไปทางพู้นทางพี้อยู่นะ ให้มันอยู่พี้เบิดเลย นะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเฒ่าผู้เฒ่านี่นะ ว่าเฒ่าหรือบ่เฒ่า ลางมีอันผู้ลางคนคอมเมนต์มาว่าเออเพิ่นยังบ่ทันเฒ่าเทื่อเบิ่งอายุส่ำส่ำผู้ข้าอยู่แต่เพิ่น เบิ่งเพิ่นนี่เพิ่นแข็งแรงกว่าผู้ข้าว่าซั้นเดะ <laughs> อายุคราวเดียวกันว่าซั่นเดะมีผู้มีคอมเมนต์ผู้หนึ่งที่คอมเมนต์ว่าเนาะยังบ่ทันเฒ่าอายุของเพิ่นก็ส่ำรุ่นเดียวผู้ข้านี่ล่ะแต่ว่าอันพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่แข็งแรงกว่าเบิ่งน่ะว่าซั่นเดะ
อ่า แข็งแรงกว่า
<laughs>
เบิ่งแล้วหนุ่มกว่าอั่นหนุ่มกว่าอายุ
หนุ่มหนุ่มกว่าอายุแม่นหนุ่มกว่าอายุบ่แม่นว่าหนุ่มแต่กว่าอายุเดะเอาเอาสองพ่อลูกสามพ่อลูกมาถ่ายรูปเบิ่งว่าผู้ใดเป็นพ่อผู้ใดเป็นลูก
เพิ่นว่าจั่งกันนะ
<laughs>
โอ้ยผมยังได้
ฮะ
สามเดือนต่อเทื่อว่าติเพิ่นว่า
อ๋อสามเดือนต่อเทื่อบ่อืมอันนี้ก็ทางพี่บ่แม่นสามเดือนเทื่อเดะ <laughs> อือฮึมันก็ยังพอได้อยู่เนาะสามเดือนต่อเทื่อที่ผู้ละผู้เพิ่นว่าน่ะมันก็ค่อยค่อยผู้ผู้ลางคนบ่ได้จักเทื่อเดะว่าซั้น <laughs>
<laughs> ก็มีแต่ถามเว้าหยอกน้องหั้นแหล้ว
อา
เป็นจั่งใดได้เดือนละจักเทื่อล่ะ
อา
บ่ได้เลยเดะเดี๋ยวนี้ <laughs> ใครกว่าคำว่าบ่ได้เลยอยู่เนาะ
แม่น
หนึ่งสองสาม
ไคกว่าคำบ่ได้เลยแหละ
สี่ห้าหก
อืม
หกแล้ว
อืม
ก็สิห่างกันประมาณจัก
แม่น
เกือบเมตรนี่ล่ะ
แม่นพี่น้องคนอ่าที่มีอายุหลายส่วนมากเพิ่นอยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบจั่งซี้แหละถ้ามีโอกาสได้เฮ็ดเนาะ
แม่นเฮ็ดจั่งซี้เราจะ
แม่น
มีความสุข
แม่นมีความสุข พี่น้องลองสังเกตเบิ่งแหมผู้เฒ่าแต่กี้แต่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเพิ่นมักอ่าเฒ่าแล้วเพิ่นก็มักเฮ็ดงัวเฮ็ดสวนแบบนี้อยู่เฝ้าสวนเฝ้าไร่นี่แหละมีความสุขของเจ้าของจั่งซี้นะเออระวังถูกขาเจ้าของเดะอืมมื้อนี้เราจะมาพิสูจน์อันความแข็งแรงของผู้เฒ่าเนาะ
เฮ็ดเมื่อยบ่แต่ว่ามันก็ได้กำลัง
แล้วว่า แม่นได้กำลังได้ออกกำลังกาย
มันก็เมื่อยอยู่ดอก
ที่จริงน่ะถ้าเราอยู่ซื่อๆเราบ่ได้ออกกำลังกายน่ะแฮ่งอ่าแฮ่งเมื่อยกว่านี้เดะอาเราแฮ่งเมื่อยกว่านี้ถ้าเราอั่นได้ออกกำลังกายแบบนี้มื้อละเล็กมื้อละน้อย
แฮ่งเมื่อยกว่านี้ ลุกก็โอ้ย
บ่ถึงว่าเรา เออบ่ถึงว่าเรา
ค้างโอ้ยค้างโอค้างโอ้ย
นั่นแหละ บ่ถึงว่าเราสิไปเดินย่างออกกำลังกายแล่นถิ้มแรงซื่อๆเนาะอันนี้เราเฮ็ดแบบนี้เราก็ภูมิใจที่เราอ่าเฮ็ดแล้วมันก็มีผลเนาะก็ได้กินเนาะเบิดแล้วบ่อันถุงปุ๋ยถุงอันนั้นน่ะ
เอามาเอามาอีกถุงหนึ่ง
เอามาอีกถุงหนึ่งเนาะบัดนี้เราก็มาใส่ดินปลูก เอามาทีละขุมทีละขุมเลยเนาะอืม ใส่แล้วแล้วก็เราก็มาขุดต่ออีกขุม
ตัวนี้
มาเรื่อยๆ เอาเว้าถึงความทุกข์เนาะที่อ่า ลางคนก็ยังทุกข์กว่า ทุกข์กว่าก็มีเนาะ แม่นบ่ ทุกข์อ่า
แม่นผู้ที่
แม่นผู้ที่ทุกข์กว่า
บ่
ก็มี
บ่มีแต่อยู่จะกินจริงๆก็มี
แม่น
หามาได้ก็ อ่ะนี่ล่ะใส่
ใส่ท้อง
ท้องใส่วังตะพุงซะก่อน หาวันนี้กินวันนี้
แม่น
บ่แม่นว่าไปหา มื้อนี้กินมื้ออื่น หามื้อนี้ไปกินมื้ออื่นนี่ยังถือว่ายังยังโชคดีหน่อย
แม่น
แต่ว่าหามื้อนี้กินมื้อนี้ติ ถ้ามื้อนี้หาบ่ได้วันนี้ต้องอด
แม่น
แล้วสิเอาเงินใดไปเก็บ
นั่นแหละ
แล้วคนที่บ่มีโอกาส ก็คือ เงินเดือน บ่มี แล้วก็แถวข้างบ้าน พี่น้องร่วมบ้านผู้ใดสิจ้างหยังแหน่เขาบ่ได้จ้างตลอดไปตลอดปีเดะ
แม่นเพิ่นก็บ่ได้จ้างตลอดไป
ก็ยังไปอั่น
ตลอดปี
ขุดมันให้ข้อยแหน่ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ข้อยแหน่ก็สองสามมื้อก็แล้ว
แม่น
ถ้าผู้อื่นบ่จ้างต่อก็คือรายได้มันหมดแล้ว
หมดแล้วบ่มีอันสิกินแล้ว
บ่มีแนวสิกินแล้ว
แม่น
ก็ประมาณนั้นล่ะครับ
นี่แหละที่เพิ่นว่าหาเช้ากินค่ำ
แต่ที่แน่ๆก็คือ เห็นคนล้มอย่าข้าม
แม่น
นะครับก็บ่บ่ต้องข้ามคนล้มดอก
แม่น
คนล้มเขามีโอกาสที่จะลุกขึ้นได้
แม่นมันเรื่องจริงเดะ อย่ามองข้ามคนที่ล้ม เผลอๆลางเทื่อเพิ่นมีโอกาสขึ้นได้ก็มีอันนี้เห็นด้วยตาเจ้าของเลยเนี่ย มาเบิ่งผักสลัดของเรางามขึ้นเรื่อยๆ ใบเขียวเบิดเราโดนแล้วบ่ได้ใส่อันปุ๋ยเนาะ
อืม
แม่นบ่
ประมาณเกือบอาทิตย์แล้ว
เออว่าสิไปซื้อบ่ทันได้ไปซื้อ นี่อันนี้เมื่อกี้มินตามาปลูกอัน ข้าวโพดนี่เป็นหลุมเป็นหลุมซี้อันนี้เวลาเราปล่อยน้ำหอยมันก็ไหลมาพี้ อันนี้มีหลุมหนึ่ง เออต้นบักพริกต้นนี้เป็นหมากหลายแล้วเด้บัดนี้ อืม บักพริกเครือเนาะ บัดนี้เรามาพรวนดินบัดนี้ ที่เราอันเอาอัน ปุ๋ยดินปลูกเนาะ
ดินปลูกมาใส่แล้วก็ผสม
ดินปลูกมาใส่มาผสมพรวนๆ
ผสมกับดินปลูก
แม่น เพราะว่าดินมันแข็งเราก็เลยใช้วิธีแบบนี้ <laughs> ใช้วิธีแบบนี้ อ่ะ บัดนี้เราก็สิมาใส่
อ่าปลูกเลย
แกน ขุดหลุม
อ่ะ
ให้มันอ่าให้มันเลิกๆแหน่แล้วก็
เลิกเลิกบ่บ่ เลิกเติบบ่เอาซ้ำนี่อ่ะ
เลิกแหน่แล้วก็เราเวลาเรามันขึ้นมาสูงสูงแล้วเราจั่งเอาขวดดินมาถมอีกนะ
อ่ะ
เอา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 อีก
นี่บ่อ่ะเอาละ
เพราะว่าที่เจ้าอั่นปลูกหั้นเนาะมันอั่น
<laughs> มันล่มดิ
มันล้ม
อ่าจังค่อยขวดอันซุ่มๆมัน
อืม แม่นเจ้าต้องขุดให้มันเลิกๆแล้วก็เราเราบ่ต้องถมถมมันเลิกจั่งซี้นะ
อันนี้พ่อลันบ่นี่
เออ เดี๋ยวถ้ามันใหญ่แล้วเราจั่งเอามาถมอีก
อ่ะ อ่า
ที่เจ้าปลูกให้มันล้ม
เอาเจ้าถมเองเด้อข้อยจะขุดให้
เพราะว่าถ้ามันตื้นแล้วมันล้มนะ อืม เราต้องเอามันเลิกๆแหน่ แต่ว่าเราเราเราก็บ่ต้องอั่น ถมถมหมด
เห็นเป็นหลุม
แม่นให้มันเป็นหลุม
ก็พอดีไอ้อุ้มน้ำมันบ่
แม่น
อันนี้หลุมสุดท้ายเนี่ยหลุมที่ห้า
หลุมที่ห้า
<laughs> พอบ่
สี่
ที่สี่อ่ะ
สี่ห้า สี่ห้านี่แหละ
อ่ะใส่ไปเลย
อืม
อ่าเหลืออีกห้าหลุม
เหลืออีกห้าหลุม อืม เหลืออีกห้าหลุม เราจะใส่สี่แกนห้าแกนนี่ล่ะ ลองปลูกเบิ่ง
ถ้าปลูกเอ่อคือจั่งบ้านเมืองเพิ่นธรรมดามันก็ก็บ่ยากดอกเพราะว่าดินมันเป็นดินร่วนเนาะ
แม่น
ดินร่วนน่ะมันจะอันขุดง่าย
มันขุดง่าย
อันนี้มันขุดยาก
มันขุดยาก
การขุดต้องใส่อีเตอร์ใส่อีปิกขุดเลย
<laughs>
แบ่งครึ่งอ่ามาเหลืออันนี้อันสุดสุดท้ายแล้วหลุมนี้
อันนี้หลุมสุดท้าย
นี่แรงบันดาลใจ <laughs> เอาใส่ไปเลย
ใส่ห้าแกน
นั่นเพียงหัวเข่าแล้วเห็นบ่นี่คือคือแรงบันดาลใจที่เฮ็ดให้เราปลูกขุดแบบนี้ล่ะครับขุดแบบที่ขุดมือนี่ล่ะ
นี่ แม่นเราจะขุดแบบนี้แม่น
แต่มาปลูกมันมันมันบ่เกิดนะครับในมันบ่เกิด
แม่น นี่หลุมหนึ่งอยู่นี่มันบ่เกิด
อันอันนี้เป็นอันเก่าแต่บ่เกิด
อันเก่ามันบ่เกิด
ทางพุ่นก็
อยู่อยู่พู้นมีสองต้นจ่อยจ่อย
มีสองต้น <laughs>
ออกบ่เบิด
อ่ะ
มา แล้วแล้วเนาะ
ครับผมแล้วแล้วอ่ะ
อืม
นี่ผลงานนะ
สำเร็จแล้ว ผลงานของเรา
เลี่ยงเลี่ยงอะไรใส่เลย
แม่น
<laughs>
รอแต่ติดตามผล
รอรอแต่ว่าเพิ่นสิเพิ่นสิงอกเพิ่นสิอันเกิดขึ้นให้เฮาบ่เท่านั้นล่ะ
แม่น
ถึงเกิดบ่เกิดเฮาก็บ่ได้ท้อนะครับ
<laughs> แม่นเราก็ปลูก
ไม่มีอะไรที่จะเหนือกว่าคำพยายามความพยายามแล้วก็
แม่น แม่น
ตั้งใจที่จะเฮ็ดสิ่งนั้นนะครับ
แม่น
ถ้าสมมุติว่ามันได้ผลสิ่งที่ตามมาคือคืออะไร เจ้าเข้าใจปะ
<laughs>
อีหยังที่จะตามมาถ้ามันได้ผล
ถ้ามันได้ผลก็อ่าคืออ่าได้ภูมิใจ ภูมิใจในเราเฮ็ดในสิ่งนี้มันเกิดขึ้นมา
<laughs> เขาว่านั่นละคือความสุข
แม่น นั่นแหละ มัน
ได้พวก
มีความสุข
อ่าสิ่งที่ตามมาคือความสุข เราทำนี้ทำเพื่ออะไรทำเพื่อความสุขนะครับ
แม่น
อ่าก็อันนี้ละพอใจในสิ่งที่เรามีเนาะครับ
แม่น
พอใจในสิ่งที่เราเฮ็ดได้พอใจในที่อ่าอ่าสุขภาพร่างกายของเราที่จะเฮ็ดได้นะครับ
แม่น
ตอนนี้ยังยังทำได้อยู่โอกาส
ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
โอกาสข้างหน้าก็
<laughs>
อ่าไปตามกาลเวลานะครับ กาลเวลามันเฮาจะไปปฏิเสธเขาบ่ได้นะครับผมถึงถึงไหนก็เอาแค่นั้นล่ะเนาะ
แม่น แม่นแล้ว แม่น แนวใดมีความสุข เรายังมีลมหายใจ เราเฮ็ดให้มีความสุขเนาะ
แม่น
แม่นบ่
อ่ะ
เออ
ก็ทุกคนคือกันนะครับ ขอให้มีความสุขปีใหม่แล้วนะครับอ่าจงมีความสุขทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
แม่น แม่น แม่น
ถ้าสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงก็อ่าก็บ่ได้ว่าเจ้าของแข็งแรงดอกก็
<laughs>
คนที่แข็งแรงกว่าผมมีเยอะนะครับ
แม่น
ผมกินผักนะครับ พยายามกินผักสดให้บ่อยๆ
แม่น
กินผักที่เฮาปลูกเองเฮาบ่ได้กินแค่ผักแต่เรากินความสุขเข้าไปด้วย
แม่น
นะครับ
อ้า
เอาสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวค่ำมืดแล้วเนาะ
อ้าฝาก กดไลก์กดแชร์ฝากกดติดตามแหน่เด้อถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามเนาะก็ฝากกดติดตามให้แหน่เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะดำเนินชีวิตต่อไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> ครับ คร
อ้ามื้อันี้คลิปนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อคลิปนี้ก็คงลาไปก่อน
บ สวัสดีคร
สบายด
ั
ี
บ